ตัวหันไปอุ้ยไปอุ้ยไปอุ้ยนะครับ เป็นตาว่า เป็นสีเทียนเป็นเทียนขายเป็นสีตาเทียนขาย ไม่ใช่นะ
งานบุญงานกุศลนั่นนะครับเนาะ เนี่ยมาจาก พ่อแม่พี่น้องจากสาธารณประชาชนประเทศลาว แผ่นสกรรมนะครับก็จะ เป็นพิธี กิจกรรม ประเพณี การใส่บาตรเทียน วันนี้อากาศเย็นสบายมี บ่ต้องใจพัดลมครับสบายมี บ่ต้องใจพัดลมครับมาเอาลมมาของธรรมชาติครับเย็นสบาย ครับผมเห็นลมมันพัดลมนั่น นี่เป็นลมธรรมชาติแอร์ธรรมชาติ
มันจะสะท้อนถึงหุ่นของเราในชาติหน้าค่ะท่านอ๊อฟ
อย่างรีดบางๆเลย
ค่ะบางเป็นเรียวเลย
สะท้อนถึงนิ้วด้วย
สะท้อนถึงนิ้ว
นิ้วมือ
จริงๆในอดีตต้องนั่งกับพื้นแล้วก็เอาขอโทษนะมัดที่หัวแม่เท้า
อ๋อเหรอฮะในอดีต
ค่ะ มัดแล้วก็คนเฒ่าคนแก่เขานั่งสีแล้วมัดอันนี้ที่หัวแม่เท้า
ดีว่ามือขาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนการ์ดก่อนการ์ดหมด ใจเย็น
จากสมัยเดิมเนี่ยใน ไม่มีเทียนไขขายนะคะชาวบ้านเนี่ยก็จะทำเทียนไขขึ้นมาเองนะคะโดยเอาขี้ผึ้งเนี่ยมาตากแดดนะคะให้ ร้อนๆอุ่นๆแล้วก็เอามา ปั้นกับด้ายนะคะเราก็สีให้เป็นเทียนมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ติดทำกันไปเรื่อยๆทีนี้ถึงแม้ปัจจุบันนี้เนี่ย อุตสาหกรรมการทำเทียนจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าชาวอำเภอเวียงสาเนี่ยก็ยังพยายามอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมวิถีชีวิตแบบเดิมก็โดยมีการนำการปั้นเทียนการสีเทียนเนี่ยมาจำลองในงานประเพณีใส่บาตรเทียนด้วยก็นักท่องเที่ยวรวมถึงเด็กเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยก็จะได้เห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขามีการปั้นเทียนสีเทียนกันยังไง
อภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับเพื่อ ชับเวลานะครับพระสงฆ์พระคุณเจ้าพระสงฆ์ก็จะตั้งเป็นแถวสองแถว และมีแห่งเดียวในประเทศไทยมีแห่งเดียวในโลกนะครับมีแห่งเดียวในโลกคือใส่บาตรเตียน ทุกปีนะครับอาจจะมีใส่บาตร ข้าวสารอาหารแห้งก็ใส่บาตรอาหารหวานข้าวก็นะครับนี่จุดที่เราถือปฏิบัติมาทุกวัน หลังจาก แถวของพระคุณเจ้าสิ้นสุดแล้วนะครับก็
นะคะ
พระสงฆ์ทั่วประเทศนี่ส่วนใหญ่เราก็เป็นพระที่ดีมีศีลธรรม มากกว่านักกว่าพระที่ เสียหายหายเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องใจสติใจปัญญา
สถานที่เรากำลังจะสร้างพระพุทธรูปยืนที่ใหญ่ที่สุดที่ดอยข้าวบาตรซึ่งเรากำลัง รอปัจจัยจากผู้มีจิตเมตตานะคะได้มา ถวายได้มาร่วมบุญ
นี่ครับก็หาทุนทรัพย์แห่งสักการนี่ถ้าเขาใส่บาตรเตียนเสร็จเขาก็จะได้ถือโอกาสนี่ ทอดถวาย เตียนมาน้อยก็เลยใส่มาตึกกลางนี่ก็หมดเนี่ยก็เลยนั่นนะครับก็ท่านก็ทยอยนะครับเฉลี่ยไปใส่ บาสุตี
ยิ่งที่เขาจะได้มา ใส่บาตรเตียนกับเจอีมีแต่เตียนกับดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยขาดกับบ่ได้อยากโยมเพราะเป็นของคู่กันเตียนกับดอกไม้เป็นของคู่กันถ้าเขามา
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นประเพณี สืบทอด
ตลอด แต่สำหรับภาคเหนือของเขานั้นถือเป็น เตรียมอย่างไปเพื่อจะได้ ถวายให้พระสงฆ์ได้มีโอกาส ได้นำเตียนไปใจ
บังสกุลจีวรผ้าป่าพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์
ทางพระมหาเถระนุเถระที่ได้
ยาวจะเอาบาไปถึงประตู
หลวงพ่อผู้เจ้าพระบาทสุนทรตลอดถึงพระอาจารย์เจ้าคณะอำเภอก็ต้องขออนุโมทนาช่างภาพทุกช่างภาพ
พระสงฆ์มาเต้าโฮมกัน
ประเพณีใส่บาตรเทียนนะคะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่อำเภอเวียงสา
ทยอยกันมาใส่ชุด งาม บูชาพระสงฆ์ เตียนทั้งหลายว่าได้บูชา
จังหวัดน่านที่วัดบุญยืนนะคะเป็นประเพณีที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือบางทีอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้ที่ทั้ง
พระธรรมพระวินัยก็ถือว่าเป็น พระธรรมพระวินัยก็ถือว่าเป็น ตัวแทนพระพุทธเจ้า เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าพระวินัยก็เป็นข้อบัญญัติของพระพุทธเจ้า
ทางพระสงฆ์แล้วก็ทั้งทางฆราวาสเนี่ยใส่บาตรเทียนถามถึงความเป็นมาเนี่ยก็คือประเพณีใส่บาตรเทียนเนี่ย
ถ้ามีโอกาส ใส่บาตรเตียนแล้วก็ได้บำเพ็ญกุศลร่วมกัน
ตามแต่ก่อนเนี่ยในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะคะก็คือทาง
อาตมาภาพก็ถือโอกาสในช่วงญาติโยมใส่บาตรเตียนนี่ก็ถือโยมได้
พระ ชั้นผู้น้อยเนี่ยท่านก็จะหลังจากวันเข้าพรรษา 1 วันเนี่ยทางพระชั้นผู้น้อยเนี่ยก็จะมาทำพิธีสุมาคารวะพระชั้นผู้ใหญ่
มีข้อคิดสำหรับชาวพุทธของเรา ได้ขอสรุปผ้านี่ว่า ชาวพุทธของเราเนี่ยบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็ จะมาถวายเทียนแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางฆราวาสเนี่ยก็จะมาถวายเทียนให้กับทางพระชั้นผู้น้อยซึ่งจะไม่ใช่เทียนเล่มใหญ่ๆที่พวกเรา
บ่ว่าจะเป็นข่าวเป็นข่าวหรือว่าเจ้าพระสงฆ์ต่างๆเนี่ย ถ้าว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่แท้จริงมีความมั่นคงในพระรัตนตรัย
เป็นเทียนแห่เทียนเข้าพรรษาแต่จะเป็นเทียนเล่มเล็กๆซึ่งเอาไว้ใช้เนี่ยในการศึกษาจุดยามค่ำคืนที่ไม่มีไฟเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนในยามค่ำคืน
เขาก็บ่ไปสะทกสะท้านเพราะว่า หลักสำคัญอยู่ที่ สถาบันก็คือพระพุทธศาสนา
ก็เลยเป็นที่มาของความเชื่อกันว่าถ้าใครได้มาร่วมประเพณีใส่บาตรเทียนที่วัดบุญยืนอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ย
ซึ่งก็มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็น ศาสดาเอง เขาก็ได้ถือนับถือพระธรรมคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า
ก็จะทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะแล้วก็มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมในปัจจุบันถึงแม้ว่าไฟฟ้าจะมีใช้แล้วเนี่ยแต่ว่า
ส่วนพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เข้ามาอาศัยในพระพุทธศาสนา ก็จะมีในการใกล้ชิดกว่าคณะสัตยาญาติโยม
ประเพณีนี้เนี่ยก็ยังได้รับการสืบสานจากชาวอำเภอเวียงสาชาวจังหวัดน่าน
ก็ถือว่าเขาเป็นพุทธบริษัททั้งสี่ เนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
จัดต่อเนื่องกันมาอย่างนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ
สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมาก็ถือว่า
ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าประเพณีนี้เนี่ยเป็นประเพณีที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณี
ธรรม ดาแต่เราก็ต้องมี คงในพระรัตนตรัย สิ่งสำคัญก็คือว่า
ของชาวพื้นถิ่นแล้วก็เป็นประเพณีที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆ
ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนานั้น
ชาวบ้านก็ยังเตรียมเทียนเล่มเล็กๆแล้วก็ดอกไม้ที่หาได้ตามรั้วบ้านหาได้ตามตลาดแล้วก็แต่งตัวกันชุดที่สวยที่สุดที่เขามีนะคะแล้วก็
เราจะต้องมีความมั่นคงในพระรัตนตรัย มีความเชื่อถือเชื่อมั่น ไปปฏิบัติได้แล้วเขาก็ได้พุทธกุศลของเขา
พอช่วงเช้าก็มาวัดมาทำบุญกันแล้วก็พอช่วงบ่ายก็มา
คงจะเป็น ปฏิบัติ ผิดพลาด
ถือตะกร้ามาคนละใบปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากแต่ก่อนอาจจะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มมีเยาวชน
ก็ถือว่ากรรมคุณเป็นบ่ถึง ก็ คือคิดโดยจิตเมตตา เปิ่นทำ
เข้ามาร่วมใส่บาตรเทียนกันมากขึ้นก็น่าจะช่วยในการสืบสานประเพณีนี้เนี่ยให้มีคุณค่าต่อไป
ผิดพลาดไปก็แสดงว่าเปิ่นรู้บ่ถึง เขาก็แผ่เมตตาไปก็สบายอกสบายใจ เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญทำกุศลของเขาไปด้วยความ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาทุกปีก็พยายามช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
สบายอกสบายใจต่อไปอาตมาภาพก็ขอ
นะคะส่งเสริมให้มีคนได้มาเห็นเราอยากให้ได้มาเห็นเราก็ได้มาซึมซับวัฒนธรรมในเชิงพุทธศาสนาเนี่ยมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมีการเชิญชวนให้บริษัทนำเที่ยวที่ทำนักท่องเที่ยวในกลุ่มศาสนาพุทธนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดบนเนี่ยได้มาเที่ยวน่านแล้วก็ได้มามีส่วนร่วมในพิธีใส่บาตรเทียนเป็นประจำทุกปีค่ะ
พบปะไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอเชิญจัง มาส่งญาติโยมตั้งต่อได้เลย